สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพามาชมการพ่นสีนะคะ ตอนนี้พี่ช่างกำลังพ่นสีนะคะ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ งานสั่งทำนะคะ เป็นพ่วงข้างขายของนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากทำมาสั่งทำได้นะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 6,500 บาทขึ้นไปนะคะ ลูกค้า มีบริการส่งและติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไปทุกจังหวัดนะคะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกมาที่ร้านมาได้เลยนะคะ หรือท่านไหนไม่สะดวกก็สั่งได้ทางแชทนะคะ ทาง Facebook นะคะ ลูกค้า ประมาณนี้นะคะ สวยๆเลยจ้า คันนี้คันใหญ่มากเลยนะคะ พื้นถอดได้นะคะ พื้นขายของถอดได้แล้วก็พับได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนะคะ พรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้พามาชมแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ